สวัสดีครับ ตอนนี้น้าอยู่ที่ไหนนะ ก่อนถึงผงเพง เขื่อนเขื่อนเนี่ยมาจากป่าโมกเลาะมาเนี่ยมาผงเพงเนี่ยนี่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแค่นี้เองเนี่ย เหลือเท่าฝ่ามือเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม น่ากลัวดาวลงเนี่ยนู่นเห็นไหมเนี่ยน้ำดูละน้ำก็ไหลตามกระสอบทรายไปเนี่ย โอ้โหแล้ววันนี้ปล่อยเท่าไหร่เนี่ย
ว่าพรุ่งนี้สองสองพันเก้าถึงสามพันเลย
แต่ผมเห็นนะเขาได้จะเสริมกระสอบทรายมันเหลือแค่นี้เองเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นิดเดียวเองเนี่ย น้ำเยอะแม่น้ำน้อยก็เยอะครับแม่น้ำน้อยก็เยอะ แต่น่ากลัวว่ะน่ากลัวน้ำไหลปัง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 เลยเห็นไหมน่ะ ปีนี้เขามันเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะ เห็นบางคอมเมนต์บอกว่าโอ้ยสู้ปีที่แล้วไม่ได้ เฮ้ยปีนี้มันเยอะกว่าแล้วปีนี้มันเยอะกว่ามันตั้งหลายวันแล้วเยอะกว่านี่เขาขึ้นเยอะกว่าปีที่แล้วเท่านี้แล้ว เมื่อก่อนปีที่แล้วน้ำยังไม่ เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอ ป่าปะวะ ป่าเบิ่มเลยเว้ย เห็นปะ
ฟูน้ำเลยอ่ะ
เออ ปลาตัวเบ้อเร่อเลยเมื่อกี้ปลาเลยเข้วะเนี่ย
ตุ๊กตุ๊กเค
บ้าเลย ดูแพเลยดูแพเลยขึ้นมาริมตลิ่งหมดแล้ว โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับทุกเส้นทุกสายครับทุกที่ครับที่น้ำท่วมครับบ้านน้าก็ท่วมครับเต็มเล่มเหมือนกัน แต่ธรรมชาติครับธรรมชาติ ท่วมไม่ว่านะท่วมไม่ว่านะผมว่าบ้านผมจะท่วมอะไรก็ไม่ว่าหรอกไม่ว่าหรอก ขอให้ยังไงอะ ช่วยกันแบ่งเบาไปมั่งเพราะว่าต้นน้ำเขาก็แรงต้นน้ำเขาก็เยอะเขาก็โดนเยอะไม่ใช่ว่าเขาเขาปล่อยมาแล้วจะไปว่าว่าเขาปล่อยมาเยอะใช่ป่ะเพราะว่าต้นน้ำเขาก็เยอะเขาถึงได้ปล่อยมาแต่ถ้าถ้าปล่อยมาแล้วปล่อยกันผ่านเลยไปไม่ใช่ไปกักไว้กักไว้ตามที่ตามที่ตามที่มันก็ยังแม่งก็ล้นอยู่นี่แหละ เราอย่าไปบอกว่าต้นน้ำเขาปล่อยมาเยอะก็ไม่ได้ ใช่ปะล่ะ มันมันไปไปไปโทษต้นน้ำไม่ได้ต้นน้ำเขาก็รับรับเยอะมันต้องโทษถ้าโทษคือ แม่งคือมันปล่อยไปแล้วมันก็ปล่อยไปตามคลองสาขาต่างๆนะไม่ใช่ว่ากักมาอะไร
ผันน้ำผันน้ำออก
ผ่านน้ำไปไม่ใช่ว่ามึงไปกักไปอะไรเออเอาเอาที่แบบว่าอะไรปะ เอาที่แบบว่า พื้นที่เศรษฐกิจอ่ะอย่าให้ท่วมช่วยกันแค่นั้นแหละเพราะว่าอะไรปะมันได้ทำงานได้อย่างผมเนี่ย อย่างเอออย่างพูดถึงเรื่องบ่อทรายเนี่ยผมก็ไม่อยากให้บ่อที่ท่วมเพราะอะไรปะผมหากินตรงนั้น
ทำคลิปเหรอ
ครับผม
แหมเราเป็น เอฟ ซี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ
ไอ้กนอก็ไอ้ไอ้กอนชก็